สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ชาวเพจ Bravo Trade Academy นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนั่นเองนะคะอ่าสวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับโค้ชฟ้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ประจำวันศุกร์นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน โอ้โห เมื่อวานมีใครได้เข้าเทรดทองกันมาบ้างคะ หลังจากที่เขาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะคะ โอ้สีแดงจัดจ้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ปรับตัวพุ่งขึ้นไปนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเมื่อวานเนี่ย action ยังไงบ้างนะคะ จริงๆโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่เคยให้ทุกคนไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วสุดท้ายก็ลงมาบอกทุกคนแอบกระซิบแล้วด้วยว่าอย่าลืมนะคะเช็ค confirm ด้วยนะคะ ถ้ามี confirm เนี่ยแน่นอนว่าสามารถที่จะพิจารณา buy ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่าเมื่อวานเป็นยังไง แล้ววันนี้เนี่ยมีมุมมองในการเทรดทองคำยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะทุกคน เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเมื่อวานมีการปิดแท่งเทียนนะคะ เป็นแท่งสีแดง อันนี้นะคะ เป็นการทุบลงมาแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการลูดไส้นิดนึงตอนกลางคืนใช่ไหมคะ มีการลูดไส้นิดนึงปรับตัวขึ้นไปนะคะ มีแรงซื้อเข้าจุดนี้นะคะ จริงจุดนี้เนี่ยมี demand บางอย่างด้วย เป็นโซนที่มองไม่เห็นนั่นเองนี่นะคะ ถ้าไม่ได้ตีกรอบไว้เนี่ยจะเป็นโซนที่มองไม่เห็นนะคะ แต่จริงๆก็เป็นโซนที่ทุกคนเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ใช้งานกันบ่อยครั้งอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆปัจจุบันนี้นะคะ มีการปิดแท่งเทียนแบบ bearish reversal bar นะคะ bearish reversal bar นั่นเองนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนมีสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากไว้ให้เลยนะคะ เขาทำ pattern นี้ชึบนะคะนั่นก็คือ pattern ของ คิว เอ็ม buy นั่นเองนะคะ pattern ของ คิว เอ็ม buy นะคะทำให้เขาเนี่ยกำลังติดอยู่ใน demand ตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็มีความก้ำกึ่งมากๆ หรือเรียกกันได้ว่าเขาเนี่ยกำลัง sideway นั่นเองรอเลือกทางให้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าสัญญาณเนี่ยบ่งบอกว่าอาจจะลงต่อได้นะ แต่ก็ไปติด demand zone เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแบบชัดๆเลย นี่นะคะ อันเนี้ยเป็นแท่งของ bearish reversal bar นะคะทุกคนถามสามแท่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยมีกรอบที่เราบอกกันนั่นแหละว่าเป็นกรอบโซนที่มองไม่เห็นนะคะ ใช้คำว่าถ้าไม่ตีไว้เนี่ยจะมองไม่เห็น <laughs> ถ้าไม่ตีไว้เนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะ กรอบนี้เลยก็คือเป็นกรอบของ คิว เอ็ม นะคะ เป็น คิว เอ็ม ของ Time Frame Day อยู่ที่กรอบประมาณ สิบเก้า ถึง สิบเอ็ด นะคะ สิบเก้า ถึง สิบเอ็ด อ่ะ คิว เอ็ม Day หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็คือจะอยู่ในกรอบนี้เลย ที่เขาเนี่ยกำลังมาติดอยู่นั่นเองนะคะกำลังมาติดอยู่ แล้วก็ยังมี supply นะคะที่เขายังติดอยู่ ก็คือในกลุ่มก้อนพวกนี้แหละเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่ขึ้นมา test แล้วนะคะ ใกล้เคียงกับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ มากๆ แต่ก็ไม่ถึงนะ แต่ก็ไม่ถึงนะคะ และสุดท้ายก็เลือกที่จะปรับตัวลงต่อ แล้วตรงเนี้ยก็เป็นโซนของ demand เหมือนกันนะคะ เป็นโซนของ demand เหมือนกัน เมื่อคืนเนี่ยกำลังคิดเลยนะคะ ว่าเอ้ยจะลงมาถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ได้ไหมนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็เลือกราคาประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ทำนองนี้แหละนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ <laughs> ปรับตัวขึ้นไปเฉยเลยนะคะ จริงๆมี confirm ด้วย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ แต่ขอย้ำทุกคนอีกรอบหนึ่งว่า Time Frame Day เนี่ยกำลังรอเลือกทางที่ชัดเจนนะคะทุกคน อาจจะมีการ sideway แถวๆตรงนี้นะคะ ขึ้นไป test กรอบตรงนี้แล้วลงมาอีกก็ได้ แล้วก็ค่อยขึ้นแบบเนี้ย สลับสลับกันไปจนกว่าที่จะหลุด sideway ได้ นั่นเองนะคะ คือ demand supply เนี่ยดันตลอดทางเลยนะคะ ต่อมานะคะทุกคนย่อยกันไปใน time frame สี่ชั่วโมงบ้างดีกว่า ตรงนี้นะคะ มีราคาที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ด้วย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ ตีไว้ก่อน ยังไม่ขึ้นไป test เป็นรอบที่สองนะคะ อันเนี้ยอ่ะใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ก็มี supply zone เหมือนกัน มาดูหน่อยซิว่าปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังเป็นเทรนอะไรอยู่นะคะสำหรับ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมคะ สุดท้ายเนี่ยทำ low ต่ำลงมาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ สร้าง pattern แบบนี้ คล้ายๆเลยทุกคนจำได้ไหม pattern ของ คิว เอ็ม Sell นั่นเองนะคะ pattern ของ คิว เอ็ม Sell นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาปรับตัวขึ้นไปเนี่ยก็มีความน่าสนใจ ก็มีความน่าสนใจที่เราสามารถที่จะเทรด sell ได้นะคะ แต่ขอย้ำทุกคนนิดหนึ่ง อยู่ในกรอบตรงนี้นะ ประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามสี่ สามห้า นะคะ ขอเขียนนิดนึง หนึ่งเก้า ดึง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  หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามห้า อ่ะ ขอเป็นเลขเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้แหละมีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็มีเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ด้วยสำหรับทองคำนั่นเองนะคะ มีความน่าสนใจแต่นะคะทุกคนย้ำนิดนึงว่าเห็นไหมสีสีม่วงตรงนี้นะคะ เขาเนี่ยถูกดันมาจาก demand ของ time frame ที่ใหญ่กว่านะคะ ถูกดันมาจาก demand time frame ที่ใหญ่กว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปรับตัวขึ้นไปหาอ่า supply ก้อนนี้ได้เนี่ย แนะนำให้ทุกคนเนี่ยรอ confirm หน่อยนะคะ รอ confirm ก็อาจจะเป็น คิว เอ็ม Sell นะคะ ใน time frame ที่เล็กลงแบบเนี้ยก็ได้ หรือใครมีพฤติกรรมทองก็สามารถที่จะนำไปพิจารณาที่จะเข้าเทรด sell ได้เหมือนกัน แต่แนะนำให้รอ confirm ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันถูกดันมาจาก demand อาจจะบ่งบอกก็ได้ว่าตรงเนี้ยมีโอกาสแบบเฮ้ยมีแรงซื้อเยอะมากอยากจะพุ่งขึ้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นให้รอสัญญาณ confirm ก่อนนะคะอ่ะ ตรงนี้เลยนะคะสองกรอบเนี้ยน่าสนใจนะคะทั้งสองกรอบนี้เลย ทุกคนไปตีกรอบโซนตามกันได้นะคะ ตีกรอบโซนตามกันได้ น่าสนใจนะคะ ถ้าปรับตัวขึ้นไปได้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าตรงนี้มองเป็น supply ได้ไหมคะ จริงๆถามว่ามองได้ไหมมองได้ค่ะทุกคน มองเป็น supply ได้ แต่แน่นอนว่าเนื่องจากยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงที่ชัดเจนใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็มีโอกาสอาจจะขึ้นไป test ข้างบนก่อนก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนทุกคน อาจจะติดตรงนี้ใช่ไหมคะ อาจจะติดแค่ตรงนี้แล้วลงมาเลยแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะไม่อยากขึ้นไป test และอาจจะอยากแบบตีลงมาได้เลยแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็มีความน่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะคะ มีความน่าสนใจ อืม กรอบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราย่อย time frame ไปดูเพิ่มเติมนะคะ เอาล่ะสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ขอเสริมอีกนิดนึง ถ้าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวลงมาได้ นี่ demand ก้อนนี้ลืมไม่ได้นะคะ ยังไม่เคยถูกใช้งานเลยเหมือนกันนะคะอืมถ้าลงมาตรงนี้ได้เนี่ยรอพฤติกรรมในการ buy เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีราคาลงท้ายเลขศูนย์ด้วย หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถ้าสามารถที่จะปรับตัวลงมาได้เนี่ยอาจจะต้องเช็ค confirm ในการ buy นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอเขาตีถ้าเกิดว่าเขาลงมาได้แล้ว เรามันสร้าง pattern นี้ขึ้นมา ให้ทุกคนสังเกตนะ ว่ามันพยายามที่จะลงมามากๆนะคะ พอมันลงมามากๆเนี่ยการที่เราจะ buy เนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะสวนเทรนด์ก็ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเช็ค confirm ก่อนนะคะ ก็นั่นแหละ คิว เอ็ม buy หรือพฤติกรรมทองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันเนี้ยรอ confirm ด้วยแถวหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์น่าสนใจนะคะอืมเนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะ sideway นะคะ ทุกคนก็เลยเน้นย้ำให้ทุกคนบอกว่ารอ confirm นิดนึง เนื่องจากว่าน้องยังเลือกทางไม่ได้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาย่อยไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงบ้าง หนึ่ง ชั่วโมงตรงไหนน่าสนใจก็คือกรอบตรงนี้แหละนะคะ พอเราย่อยไปใน time frame สี่ชั่วโมงเราจะเห็นกรอบที่มันชัดขึ้นอ่ะเดี๋ยวขอปรับกรอบนิดนึง กรอบตรงเนี้ยหนึ่งกรอบนะคะ ตรงนี้มองเป็น supply ได้หนึ่งกรอบนะคะ ตรงนี้ก็มองได้อีกหนึ่งกรอบ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน หรือใครจะตีรวบไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็อยู่ในบริเวณเดียวกันหมดเลยนะคะ ซึ่งบริเวณพวกนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งเก้า เดี๋ยวนะ ขอเริ่มจากข้างบน หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ขอเนี่ยเป็นเลขกลมๆไป หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะคะ ตรงเนี้ย พวกเนี้ยได้หมดเลยนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะทุกคน เน้นย้ำนะคะว่าในโซนสีแดงกรอบตรงเนี้ย เน้นย้ำว่าให้รอ confirm เหมือนกัน เหตุผลคืออย่างที่บอก sideway อยู่นะคะ ซึ่งการรอ confirm ของเราเนี่ย ก็อาจจะเป็นนี่แหละ อาจจะเป็น คิว เอ็ม Sell นะคะ หรือถ้าเป็นพฤติกรรมทองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่มโนให้ใน time frame สี่ชั่วโมงเลย อาจจะแค่ test supply ตรงนี้ ยืนไม่ไหวแล้ว แล้วอาจจะอยากปรับตัวลงต่อแบบเนี้ยก็ได้นะคะ อาจจะไม่อยากขึ้นไปหาข้างบนก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นกรอบพวกนี้ตีเอาไว้ให้เป็นนัยสำคัญที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าเทรดได้ แต่ควรมีพฤติกรรม confirm อ่ะใครเทรดสั้น scalping นะคะ แนะนำเลย ส่วนใครเทรดทองคำอ่ะพฤติกรรมทองนะคะ น่าสนใจ ใครที่อยู่กับพวกเรานะคะ แล้วก็รู้จัก คิว เอ็ม Sale หรือว่าใครที่อยู่คอร์ส Bravo Trading System เนี่ย ก็สามารถที่จะพิจารณาตรงนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่า Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นขาลงเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนกรอบ buy ก็อย่างที่บอกแหละ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ น่าสนใจ รอ confirm หน่อยนะคะ รอ confirm หน่อย ถ้าไม่มีก็ปล่อยน้องไหลไปก่อน สำหรับวันนี้นะคะ ได้หลายจุดเลยนะคะ แผน buy ตรงนี้นะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แผน sell ตรงนี้รอ confirm แล้วก็ตรงเนี้ยรอ confirm เช่นเดียวกันนะคะ โอ้ วันนี้นะคะได้เยอะเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนนะคะ วันนี้มีมุมมองหลายทางเลยนะคะ เนื่องจากว่ากราฟยัง sideway อยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวระมัดระวังในการเทรดกันด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเทรดด้วยความกังวลนะคะ ให้เอาเทคนิคที่เรามีเนี่ยครอบเอาไว้นะคะ เราจะได้สามารถที่จะไว้วางใจกับแผนของเราเนี่ยได้ ก็สำหรับวันศุกร์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยรักแล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ week หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พร้อมหรือยังกับบรรยากาศมันๆแบบนี้ กลับมาอีกครั้งกับเทรดสด บี ยู บี ไอ to Change Your Life ครั้งที่ เจ็ด รวมเด็ดจตุรเทพของเหล่าเทพเทรดสั้น จะพาคุณเทรดสุดมันทำกำไรไปด้วยกัน วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงตรงถึง สามทุ่มตรงใน Telegram แปด ชั่วโมงนี้ต้องร้อนระอุเป็นไฟ แล้วมาเก็บกำไรไปด้วยกันนะคะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ